แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 20 มีนาคม 2566 เราจะมาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสำหรับผู้ใช้รายเดิมหรือบัตรเก่านะคะ มาเช็คเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบสุดท้าย หรือรอบล่าสุดที่จะโอนเงินเข้าในวันที่ 22 มีนาคมนี้นะคะ ซึ่งรับสูงสุดถึง 1,000 บาทนะคะ เป็นการทิ้งทวนนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มใช้สิทธิ์บัตรใหม่กัน 1 เมษายนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนล่าสุดประจำเดือนมีนาคมนะคะ กรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัตรในวันที่ 22 มีนาคมนี้ ซึ่งรายการสุดท้ายของเดือน รายการสุดท้ายของบัตรเก่านะคะ คนเก่าสามารถกดเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะ นั่นก็คือจะมีการโอนเงินเข้าในวันที่ 22 มีนาคม 2566 รายการสุดท้ายของเดือนมีนาคม และรายการสุดท้ายของผู้ใช้รายเก่าบัตรเดิมนะคะ เงินที่จะโอนเข้าบัตรในวันที่ 22 มีนาคมสามารถกดเป็นเงินสดและสะสมได้นะคะ นั่นก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเบี้ยความพิการ 800 บาทนะคะ 1,000 บาท คือผู้ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ ได้รับเบี้ยความพิการ โดยจะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ท่านได้แจ้งไว้นะคะจำนวน 800 บาท เบี้ยความพิการอีก 200 บาทต่อเดือน โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรวมเป็น 1,000 บาท นี่คือที่มาของคำว่า 1,000 บาทนะคะ หลายท่านยังสงสัยอยู่ โดยวงเงินดังกล่าวสามารถใช้ชำระค่าสินค้า หรือบริการผ่านเครื่องรับเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่อง EDC หรือแอปพลิเคชันถุงเงินประชารัฐที่ร้านธงฟ้านะคะ อัปเดตล่าสุดเช็คเงินโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสำหรับบัตรเก่าคนเก่า รอบสุดท้ายที่จะโอนเข้าแล้วนะคะ 22 มีนาคม 2566